ครับผม อันนี้รู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยจะตอบไปหลายทีแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการใส่โต๊ปและการใส่สารบัญเป็นสุนนะหรือไม่
อะไรนะ
การใส่โต๊ปการใส่สารบัญพวกสารบัญเป็นสุนนะหรือไม่
มีคน ก๊อปข้อความ มาให้ผมอ่านมาผมเพิ่งจะอ่านเมื่อวันสองวันนี้นะ
ครับ
เขาเอาคำถาม นี้เราตอบไปหลายทีแล้วนะ
ครับ
เขาก็เอาคำถาม ที่เราเคยตอบคำถามเนี่ย
แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์เขียนไว้ในเว็บไซต์ด้วย
เอาไปถามกับคนอื่นแต่เวลาเขาไปถามเขาถามเนี่ย
ครับ
เขาบิดคำพูดของเรานะ
เช่น
เราเคยบอกหรือว่าไอ้เรื่องใส่หมวกพวกสารบัญไม่ใช่ซุนนะห์
เปล่า
มันเป็นซุนนะห์แต่มันไม่ใช่ซุนนะห์ตัชรีอียะห์ไม่ใช่ซุนนะห์ทางบทบัญญัติศาสนาเพราะงั้น
ครับ
เวลาที่ถาม เวลาที่ถามเพื่อที่ต้องการที่จะโจมตีถามเพื่อที่จะต้องการทำลายเพราะงั้นเขาก็จะไม่เอาคำของเราไปตั้งเป็นประเด็นหรอกเขาก็จะต้องบิดคำบิดอะไรต่ออะไรใช่ไหมเพื่อให้
ครับ
คนอาจารย์ท่านอื่นนี่นะได้โจมตีได้ นั่น วิธีการ มันสกปรกอย่างนี้มันเมื่อไหร่มันจะหมดไปจากสังคมของเราสักทีก็ไม่รู้
ครับอ๋อเขาไปดัดหรือไปเปลี่ยนบอกว่าอาจารย์พูดว่าการใส่โต๊ปการใส่หมวกไม่ใช่ซุนนะห์
คือเราเนี่ยอธิบายให้ฟังยังไม่รู้จะอธิบายแล้วก็ตอบยังไม่รู้หลายทีแล้ว
หลายทีหลายรอบ
เดี๋ยว จะเอา เที่ยวไหนที่จะเอาทั้งหมวกทั้งสารบัญมานะ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าผมอยู่ที่มูลนิธิถ้าคุตบะห์ผมก็จะ
ก็เห็นใส่หมวก
ทั้งหมวกทั้งสารบัญนะบางทีเรื่องก็พลาดแต่ว่าออกรายการเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ใส่เราไม่อะไร ทำไมถามว่าแล้วทำไมไม่ใส่ล่ะ
ครับ ก็
ทั้งที่ไม่ได้ออกรายการเราก็ใส่เราก็โพกเราก็พาดเราก็คุมของเรา
เขา บอกอย่างนี้
มันเป็นเพราะอะไรนะอยากจะรู้ไหม
คือ
คือผมเนี่ยมีเหตุผลที่จะตอบกับ แต่อาจารย์อามิน มีเหตุผลที่จะตอบไหม
ผมมี แล้วก็ที่นี่คือคำที่เขาไปดัดไม่ได้ดัดธรรมดาดัดจนกระทั่งที่บอกว่าที่อาจารย์จะบอกได้ไงว่ามันเป็นซุนนะห์อาจารย์ต้องพูดว่าไม่ได้ต้องบอกว่าไม่ใช่ซุนนะห์เพราะว่าใส่หมวกแล้วผมเสียทรงถ้าเกิดผ้าสารบัญแล้วโอ้ยผม ขนาดนี้กลัวผมเสียทรงคือพูดไม่ได้ว่าเป็นซุนนะห์
เนี่ยนะผมเนี่ยนะ
ครับ
ตัดเองแต่ไม่รู้กี่ปีมาแล้วแล้วก็ตัดมันไม่ได้เข้าร้านเอามือตั้งรองแล้วก็ตัด
ครับ
ตัดจนชำนาญแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ทรงของเราอย่างนี้แหละ
คือไม่ได้กลัวผมเสียทรง
หรือไม่ได้ห่วงว่ามันจะสวยไม่สวย
ครับ
คือตัดให้มันสั้นไม่ให้มันฟูไม่ให้มันก็นี่แหละฝีมือตัวเองแหละก็ตัดได้แค่นี้แหละ
ครับ
เวลาเขาจะอันนั้นเขาก็ต้องหาช่องหาเหตุ
คือ
แต่เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์อามีน ทั้งที่เราเวลาไม่ได้เข้ารายการเนี่ย ใช่ไหมอย่างคุตบะห์วันศุกร์อ้าวเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาผมก็คุตบะห์ที่สื่อก็ทั้งหมวกทั้งสารบัญนะก็
ครับ
เราก็ใส่แล้วก็คุ้มแล้วก็โผกแล้วก็พาด
ครับ
ของเรา
ในรถผมมีหมวก3 ใบนะ
แต่ว่าที่ผมใส่ชุดอย่างนี้
ครับ
เพื่อที่ต้องการจะสอนคนแล้วก็เพื่อที่ต้องการที่จะ ให้คนเนี่ยล้างความเชื่อผิดๆออกไปซะ
ครับ
และเป็นระยะเวลาเกือบจะ30 ปีมาแล้วนะ
ที่สอนเกี่ยวกับเรื่อง
ที่ผมต่อสู้กับความเชื่อผิดๆเหล่านี้มา
ครับ
คนในอดีตเนี่ย ใส่กางเกงละหมาดไม่ซอ ต้องใส่สรง อาจารย์อามินเกิดทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันยุคนี้เหรอ
ผมทันยุคที่ว่าถอดเสื้อละหมาด เพราะว่าปิดเอารอ
คนละเรื่อง
ไม่เกี่ยวคือที่เหตุผลต้องใส่กางเกงละหมาดใส่กางเกงละหมาดไม่ได้เพราะ
ก็นั่นน่ะสิ นั่นคือความเชื่อที่เราพยายามจะล้างความเชื่ออย่างนี้ออกไป
ครับ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยสุเหร่าไหนสุเหร่าไหน ใครนุ่งกางเกงเข้าไปนี่ตาเขม็งเลย เขาจะมีสรงเตรียมไว้ให้และในขณะเดียวกันเขาก็จะมีหมวกไว้ให้เหมือนกับว่าชุดนี้เป็นชุดที่ใส่ละหมาดซ้อเท่านั้นชุดอื่นไม่ซ้อ
ครับ ครับ
เพราะงั้น ใครไปไหนมาไหนไปทำงานทำการเวลาละหมาดวันศุกร์เข้าไปแล้วก็ต้องไปเอาสรงเปลี่ยน คือถ้าเปลี่ยนอันเนื่องมาจากกางเกงมันเปื้อนไปอีกกรณีหนึ่งแต่ถ้ากางเกงมันสะอาดถามว่าใส่ละหมาดไม่ซ้อเหรอ
ครับ ซอ
นั่นไงมันกลายเป็นความเชื่อของคนในยุคหนึ่งที่เราพยายามที่จะชี้แจงพยายามที่จะบอกกล่าวพยายามที่จะอะไร
อ่ะยุคกางเกงยุคกางเกงหมวก
เพราะหลายคนนะอาจารย์อามินนะ
ครับ
คือเขาเข้าใจว่าเวลาที่อาจารย์มาทำรายการเนี่ยใส่กางเกงใส่เสื้อเชิ้ต
ครับ
โชว์ให้ดูสักหน่อย
<laughs>
อ่ะนี่
เว้ยวันนี้โชว์ทุกทีบอกห้ามกล้องจับ
อ่ะ <laughs> นุ่งสรง
ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ติดสรง
ครับ
นุ่งสรง
สมารินด้าเปล่าสมารินด้าเปล่า
ไม่ได้ไม่เด้อ
อ๋อ คือธรรมดานี่คือจะสั่งตากล้องเลยว่าห้ามถ่ายเพราะว่าเดี๋ยว ไม่ดี
ผมมารายการทุกเทปแล้วก็
ครับผม
มีครั้งไหนล่ะที่ใส่กางเกง
แทบจะไม่เห็นนอกจากไปงานอย่างเดียว
ใบบรรยายบางทีเราก็ใส่สรงไป
ครับ
แต่ว่า เราต้องการที่จะให้บรรดาผู้คนเนี่ยได้เข้าใจ ศาสนาอย่างถูกต้องด้วยคำพูดของเราและด้วยการกระทำของเรา
ครับ
จากคนที่เขาเข้าใจว่าละหมาดถ้าใส่กางเกงละหมาดไม่ซอ งั้นเราใส่กางเกงมันซะเลยทั้งที่เราเนี่ยชอบนุ่งสรงมันสบาย
ครับ ใช่
เราก็ใส่กางเกงมันซะเลยเพื่อที่จะบอกว่าอ๋อ
ใส่กางเกงได้
กางเกงก็ได้นะ
ครับ คือถ้ากางเกงมันไม่ได้รับรูปไม่ได้รัดรูปไม่เห็นสัดส่วน ในอีกกรณีหนึ่ง
แล้วพอใส่กางเกงก็มีอยู่ยุคหนึ่ง
ห้ามใส่ในกางเกงห้ามใส่เสื้อในกางเกง
ที่มีคนฟัตวาว่าเอาเสื้อใส่ในกางเกงฮาราม
ครับ
เราก็ถามว่าเอ๊ะมันฮารามได้ยังไงอะ ถ้าฮารามไหนมีตัวบทคือฮารามมันจะต้องมีตัวบทหลักฐานที่เด็ดขาด
ครับ
มาบ่งบอกใช่ไหม
ใช่
แล้วมีตัวบทหลักฐานเนี่ยเขาบอกมันรัดรูปเอาตกลงว่าฮารามอีตรงเอาใส่ในกางเกงหรือฮารามอีตรงมันรัดรูป
รัดรูป
มันฮารามตรงไหนกันแน่
ครับฮารามตรงรัดรูป
คือวางให้มันถูกที่มันฮารามตรงไหน
รัดรูป
ฮารามตรงรัดรูปเพราะงั้นจะเอาใส่ในกางเกงไม่ใส่ในกางเกงคือถ้ามันรัดรูปมันก็ฮารามแต่ถ้าเอาใส่ในกางเกงแล้วกางเกงมันไม่รัดรูปงั้นก็มันก็ฮารามก็เอาใส่ไปสิ
ครับ ก็ใส่ไป ครับ
มันไม่ได้ฮารามต้องใส่ในกางเกงไม่ใส่กางเกง ฮารามตรงมันรัดรูป
คือเราต้องแยกประเด็น ครับก็คือกางเกงเนี่ยใส่ได้ไม่มีปัญหา
แต่พอมายุคนี้อัลฮัมดุลิลละห์ปัญหานี้ค่อยๆเริ่มจางไป
ครับ
จางไป จางไป แต่จริงๆแล้วสรง
สุนนะใคร จะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
คือในอาหรับอะนะ
ครับ
อาหรับอะ เขาไม่รู้จักสรงกัน
คือถ้าใส่แบบนี้คือเขาบอกว่าเป็นตุ๊ดเป็นกระเทย
เขานุ่งว่าเขาว่านุ่งกระโปรง
ครับ
อาหรับก็ว่าพวกนี้นุ่งกระโปรง
คือมันไม่ใช่ เสื้อผ้าของผู้ชายมันเป็นของผู้หญิง
เพราะเขาแยกไม่ออกในระหว่างสรงกับผ้าถุง
ครับ
แต่เราอะ ประเพณีของเราเน่ะเรารู้เอาสรงเป็นอย่างนี้และผ้าถุงเป็นอย่างนั้น
ครับ ผ้าถุงอีกอย่างหนึ่งครับ
เขาก็ว่าไปเอา ชุดของผู้หญิงเอามาใส่ใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นสรงมันก็คือที่เรามองว่าสามันสาดีมันสาอะไรนั่นคือความรู้สึกแต่มันไม่ใช่ ชุดศาสนา
ครับ อันนี้แยกกางเกงสรง
ที่บางคนบอกว่าแหมชุดสุภาพหรือชุดอิหม่ามชุดท่านครูมันต้องสรงเสื้อกุรง
ครับ
มันของใครเนี่ยมันของใคร
นบีแต่งตัวแบบนี้หรือเปล่า
มันซุนนะห์ใครล่ะ
ก็มาจากทางมาเล อินโด
มันไม่เนี่ยไงคือเราต้องการที่จะชี้ประเด็นให้พี่น้องเห็นว่ามันไม่ใช่นะอย่ามาผูกขาดว่าอันนี้คือชุดศาสนาหรือชุดที่จะทำให้ละหมาดซ้อไม่ซ้ออะไรมันคนละเรื่อง
คนละเรื่องคนละประเด็น ครับ
ที่อย่างโต๊บ โต๊บซาอุดี โต๊บอียิปต์เอาแค่ซาอุดีกับอียิปต์เนี่ย
ก็คนละสไตล์แล้ว
มันคนละทรงคนละสไตล์แล้ว
ครับผมเพราะอียิปต์นี่แขนมันจะบาน
ถ้าอียิปต์นี่แขนบาน
ๆครับ
ชายบาน
ครับ
หรือถ้าซาอุดีมันจะเป็นทรงตรง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
มันก็คนละสไตล์แล้ว
แล้วมันมีของแต่ละประเทศคือเขาก็จะสไตล์ของเขาขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่
ถ้าอย่างอินเดียปากีก็กางเกงเป้ายานยาน
<laughs> ใช่ใช่เป็นเสื้อกุรงคลุมมารวมหัวเข่า
มันก็คือนั่นคือ
ก็ชุดแต่ละเผ่าหรือต้มโมร็อกโก โอ้ยแต่ละประเทศหนึ่งคือเขามีตรงกับโต๊ปซูดานอะไรพวกนี้
ปัญหาว่ากางเกงเสื้อเชิ้ตเนี่ยมันเป็นชุดศาสนาของศาสนาไหน หรือถ้ามันเป็น ชุดของศาสนาไหนเราใส่ละฮาราม
ไม่มีนี่
นะ
ไม่มี
มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะถ้าไม่มีก็เอาสิเอาสิ
ก็ใส่ได้ก็ไม่มีปัญหาเอานี่กางเกงอ่ะแล้วโต๊ปเนี่ยเป็นซุนนะห์หรือไม่เป็นซุนนะห์ เพราะว่าซาอุดีก็มีโต๊ปอียิปต์ก็มีโต๊ปคือคาบสมุทรอาหรับทั้งหมดนะส่วนใหญ่โต๊ป
ถ้าบอกว่าโต๊ะเป็นซุนนะ กางเกงล่ะเป็นซุนนะไหม
เพราะว่าใส่เกงข้างในด้วย
ไม่ใช่ใส่กางเกงเป็นซุนนะ
ไม่
คือ อย่าเข้าใจว่านบีไม่เคยใส่กางเกงนะ
ครับนบีใส่กางเกงด้วย
เดี๋ยวก่อน ผมจำสำนวนหะดีษไม่ได้
ก็คือ
เอาตามจำไม่ได้นี่ติดไว้ก่อนนะ
ครับก็คือมีรายงานยืนยันว่านบีใส่กางเกงด้วย
เดี๋ยวจะ
ครับ ถ้าเกิดมีก็แสดงว่าการใส่กางเกงก็ต้องเป็นสุนนะห์ด้วย ก็ไม่ใช่แค่โต๊ะอย่างเดียวละ
คือเราเนี่ยจะไปวาง ผูกศาสนาตามความรู้สึกของเรา
ครับ
ใช่ปะล่ะ ว่าอ๋อถ้ากางเกงไม่ได้แต่ถ้าสรงหรือกุรงและอันนี้เยี่ยมเยี่ยมทั้งที่สรงและกุรงมันก็ไม่ใช่ชุดศาสนา
ครับ
แม้กระทั่งอาหรับเองเขาก็ไม่ได้ใส่ กันอย่างนี้แต่นั่นมันคือความรู้สึกของเราที่เรามันสามารถ จะดีสาจะสุภาพอะไรอย่างนั้น
ครับสาจากกูโก้หน่อย
ไปเอง
ครับ
ส่วนในกรณีของหมวกกับสระบัน
ครับ ถ้าไม่ใส่ละหมาดนี่ ก็ซอ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เขาเข้าใจว่าละหมาดไม่ใส่หมวก
ละหมาดไม่ซอ
ละหมาดไม่ซอ
ครับ
ถึงขนาดตามสุเหร่าเขาจะมีหมวกเตรียมมาให้เลยนั่นคือความเชื่อจริงๆนะ นุ่งเกงละหมาดไม่ซอละหมาดไม่ใส่หมวกไม่ซอแล้วเราก็พยายามที่จะ
ครับ ครับ
ล้างความเชื่ออย่างนี้ ออกไป
ครับ
ที่เขาเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับบทบัญญัติของศาสนา ใช่ไหม
ใช่
เพราะแต่จริงๆแล้วถามว่าหมวกหรือสารบัญเนี่ยเป็นซุนนะห์ไหม
เป็น
เป็นซุนนะห์แต่มันเป็นซุนนะห์ ด้านไหนอ่ะ ถ้ามันเป็นซุนนะห์ทางบทบัญญัติ แปลว่าใส่ก็ได้บุญ
ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร
เอาถ้าใส่ได้บุญแล้วทำไมไม่ใส่ใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องรณรงค์ให้มีการใส่ว่าใส่ดีกว่าเพราะมันเป็นซุนนะห์ทางบทบัญญัติ
ให้ใส่ครับ ครับ
แต่ถามว่ามันเป็นซุนนะห์ไหมเราก็ต้องบอกว่าเป็น ใครอย่าไปพูดทีเดียวบอกอาจารย์ฟาริดบอกเอ้ยใส่หมวกไม่เป็นซุนนะห์นี่พูดไม่ถูก
ครับ คือแต่
คือมันไม่ใช่ซุนนะห์ตัชรียะห์ไม่ใช่ซุนนะห์ทางบทบัญญัติ
ครับ
พูดให้มันครบคำหน่อยอย่าไปตัดคำเอาไปเลอะเทอะกัน
คือเราบอกเป็นซุนนะห์แต่เราก็แยกว่าซุนนะห์อะไร
คือเข้าใจว่าซุนนะห์เนี่ยคืออย่างนี้
ครับ
มาอุซีฟะอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินกอลินเอาฟิอลินเอาตักรีรินเอาซิฟาตินซุนนะห์ก็คือคำพูด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ ครับ
การกระทำ
การยอมรับ
การยอมรับของท่านนบี
ครับผม
คือการกระทำของท่านนบีนบีทำสักครั้งหนึ่งก็คือซุนนะห์ แปลว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่นบีทำเนี่ยถือเป็นซุนนะห์ทั้งหมดที่รายงานมาจากนบีเป็นซุนนะห์ทั้งหมดแต่ไม่ได้หมายความว่าที่รายงานมาจากนบีทั้งหมดเราเอามาทำ ทั้งหมด ไม่ใช่บรรดานักวิชาการก็จะจำแนกให้เราได้รู้ว่า อ๋อซุนนะห์อะไรที่มันเกี่ยวกับบทบัญญัติ
ครับ
อะไรที่มันเป็นซุนนะห์เฉพาะ
ครับ
ตักซีซียะห์เฉพาะกรณีของนบีไม่มีผลต่ออุมมะห์ หรืออะไรที่มันไม่เกี่ยวกับ เรื่องบุญเรื่องบาป เราก็ต้องละเอียด เราก็ต้องจำแนกเพราะงั้น คนที่ไปเจอหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีหรือซอฮีฮ์มุสลิมนบีวันที่พิชิตมักกะห์นครมักกะห์นบีโพกสระบัน
ครับผม
ขาวคลิปลายดำ โพกสระบันแล้วก็ห้อยชายด้วยเอานี่ไงนี่หลักฐานจากซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมใช่ไหมใช่
ครับ
มันเป็นซุนนะห์นบีแต่ถามว่าเป็นซุนนะห์ที่เกี่ยวกับบทบัญญัติไหมนั่นแหละคือประเด็นที่เราต้อง แจ้งต่อ
ครับ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็ไปดัดแล้วก็มาโจมตี
ไปโจมตีกันเลอะเทอะ อะไรต่ออะไร ตอนนี้ในประเด็นที่มันเกี่ยวข้อง กับ ศาสนา ที่มันเกี่ยวข้องกับการละหมาด
ครับ
ที่อ้างเป็นศาสนาที่อ้างว่าหมวกเป็นศาสนา หรือสารบัญเป็นศาสนาได้ผลบุญเท่านั้นได้ผลบุญเทียบเท่านี้ได้ผลบุญอย่างนั้นอย่างนั้นมันไม่มีซอฮีฮ์เลยสักต้นหนึ่งมันมีแต่ อ่อนกับเก๊
ครับ เอานั่นอันเกเราไม่พูดถึงเอาถ้าอ่อนแล้วเราจะเอามาปฏิบัติไม่ได้นะเพราะ บางคนเขาพูดว่าถ้าอ่อนมารวมกันเยอะๆนี่ ก็เป็นมุตวาติรก็เป็นมหาชนรายงานเหมือนกัน
คืออันนี้ต้องไปคุยกันในเรื่องของศาสตร์
ครับ
ในเรื่องของศาสตร์หะดีษ คำว่า มุตวาเตตเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเอาหลายต้นมารวมขยำรวมแล้วมันเป็นมุตวาเตต
ครับ
มุตวาเตตก็คือ หะดีษที่มีผู้รายงานจำนวนมากในแต่ละระดับทุกระดับ มิงกุลลิตบกตินมินตบกอติฮีในทุกตบกะระดับซอฮาบะห์ก็70คนขึ้นไประดับตาบีอินก็70ขึ้นไปตาบิตาบีนก็70คือ ในแต่ละระดับของสายรายงานมีผู้รายงาน70คนขึ้นไปโดยที่เป็นไปไม่ได้ที่คนเหล่านี้จะรวมหัวกันโกหกกล่าวเท็จ
โกหกครับ
ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
คือต้นเดียว
มันไม่เกี่ยวกับ
คือต้นเดียวดิสายรายงานแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นมากกว่า70 ขึ้นไป
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอาไปกระจายกันในหลายบันทึก
เอาหลายต้นมารวม ครับ
แล้วเอามารวมกันเป็นมุตวาเตต
และเอามารวม ครับคนละกรณีคนละ
คนละประเด็นกัน
ครับ งั้นเข้าใจ
มันขยำคนละประเด็นกัน
ครับ เพราะบางคนมีคนเขาพูดว่าโอ้ยพวกนี้ไม่เอาหะดีษดออีฟแต่ถ้าเกิดหะดีษดออีฟเอามารวมกันหลายๆหะดีษก็เป็นมุตวาติรเหมือนกันมหาชนรายงานเหมือนกัน
คนละเรื่องคนละประเด็น
ครับ
จะมั่วได้ใจจริงๆเลย
เขาก็เลยยืนยันก็บอกว่าสารบัญเนี่ยก็ทำได้ก็สามารถปฏิบัติได้เป็นซุนนะห์
คื อยังไง
ครับ
มันไม่ใช่ซุนนะห์ทางบทบัญญัติ
ครับ
ของศาสนาทำเป็นซุนนะห์ไหมเป็น
เป็น
หมวกสารบัญเป็นซุนนะห์ไหมเป็นคือทุกเรื่องที่รายงานมาจากนบีแม้กระทั่งนบีทำครั้งเดียวก็ถือว่าเป็นซุนนะห์แล้วแต่ถามว่ามันเป็นซุนนะห์ทางบทบัญญัติหรือไม่
ครับ ครับ
หรือมันเป็นซุนนะห์เฉพาะตัวของนบีไหมหรือมันเป็นซุนนะห์ที่ไม่เกี่ยวข้อง กับบุญกับบาปอะไรเลย
ครับ
คือถ้าจะเอามันเป็นซุนนะห์ตัชรียะห์ที่เกี่ยวกับบทบัญญัติของศาสนามันก็ต้องมีตัวบทมา
คือ ครับ
นะมีตัวบทมาปรากฏว่าตัวบทที่ซอฮีฮ์น่ะไม่มีเลย ว่าตัวบทที่ซอฮีฮ์ไม่มีเลยแล้วก็ทำยังไงอ่ะ
ก็พอจะได้ยิบกันนี่ไงแหละหลักฐาน
ตอนนี้ ก็มีบางคนที่จะเอาช่องตรงนี้ เอาช่องตรงว่า ถ้าเรา เจตนา
ครับ
ที่จะ เอาสิ่งที่นบีทำเนี่ย เอามาทำเพื่อที่จะดำเนินตามรอยนบีมันก็จะได้บุญอีตรงที่เจตนา
อ๋อตั้งใจ อินนามัลอามาลุบินนิยาต
ก็อันนี้ถามว่ามันจริงหรือเท็จโอ้ถ้าเอาหลักนี้มาแล้วก็นั่นแหละ เจตนารำลึกถึงนบี ใช่ไหม
ครับ
มันก็ได้บุญ ที่เขา อะไรล่ะ ที่เขาจัดกันอย่างเงี้ย
อ๋อที่
จริงอยู่พิธีกรรมอย่างนี้ไม่มีในยุคนบีไม่มีในยุคของตาบีนไม่มีแต่เขาทำเพื่อที่จะรำลึกถึงนบีเจตนาถึงนบีก็ได้บุญ
ครับ อ๋อเมื่อเดือนที่แล้ว
ไปซ้อเอา
ครับ
จะไปเอาไอ้ตรงเจตนา
นึกถึงนบีครับเอาความตั้งใจเอาเจตนา มาเป็นเกณฑ์
หรือจัดคอนเสิร์ตรำลึกถึงนบี
เดี๋ยวนี้จะมีภาพยนตร์แล้ว
แล้วถ้าคนนึกถึงนบีจริงๆจากการ จัดคอนเสิร์ตอ้าวได้บุญได้บุญตรงเจตนา
ครับ แล้วตอนนี้กำลังจะ
มันต้องมีประเด็นของการจำแนกแยกแยะหน่อยอย่างอาจารย์อามินเนี่ยเช้ามาออกไปทำมาหากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เจตนาเพื่อที่จะหาริสกีบริสุทธิ์มาให้กับครอบครัวตรงเนี้ยก็ได้บุญละ
ครับ คือเจตนาดี การงานต้องดีด้วย การงานต้องถูกต้องด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ เราชี้แจง ตรงนี้ก่อนว่า
เรื่องหมวกเรื่องสารบัญ
เรื่องโต๊ะก็ดีเรื่องหมวกก็ดีเรื่องสารบัญก็ดีเราพยายามที่จะ ชี้ ให้บรรดาผู้คนได้เข้าใจฮุกกลมของศาสนา
ครับ
ที่เราเคยเชื่อผูกขาดว่า มันคือชุดศาสนา
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่
เพราะว่าไอ้ที่ผมเคยฟังมานะ ในช่วงที่ผมเรียนอยู่เพราะว่าอาจารย์ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของการใส่โต๊ปนี่ถ้าเกิดไปดูที่ประเทศอาหรับ บางคนนี่ ไม่ได้เป็นคนมุสลิม เขาก็ใส่โต๊ปแล้วเขาก็แบกหมู
แล้วมัน ก็คนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมอ่ะ
ครับเพราะอาหรับเนี่ยเขาใส่โต๊ป
เขาก็แต่งตัวปกติของเขาอย่างนั้นแหละ
ครับ แล้วบางคนเนี่ยพกสารบัญด้วย
ในอียิปต์ก็มีคริสต์
ครับ
นะไปดูในตลาดของคริสต์เขาก็แต่งตัวเหมือนกันเลย
ครับ
ก็นั่นแหละครับเป็นประเพณีของเขา ประเพณีแต่งกายของเขา
ครับผม ก็นี่ก็คือ
คืออะไรที่มันไม่ใช่
ชุดศาสนา
บัญญัติศาสนาเราอย่ามาวางหรืออย่ามาเข้าใจทึกทักเอาเองว่ามันเป็นบัญญัติศาสนาว่าต้องอย่างนี้เท่านั้น
ครับผม ไม่ได้
มาวางเองไม่ได้